สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเต้าค่ะ
เบนนะคะ ตอนนี้นะคะเราสองคนอยู่กันที่โครงการ Atmoz Portrait ศรีสมานตัวโครงการนะคะจะตั้งอยู่บนถนนศรีสมานนะคะ
แอดโมดพอร์เทรตศรีสมาน
ใกล้ถนนใหญ่และตรงข้ามห้างโรบินสันศรีสมาน ที่สำคัญยังใกล้ทางด่วน
โห คอนโดใหม่สไตล์รีสอร์ทได้แรงบันดาลใจจาก Lake Como ประเทศอิตาลีเนี่ย มันเป็นยังไงกันบ้าง อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะ ลองเข้าไปดูกันข้างในเลย
ตามมาเลย
ตัวโครงการตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพ ติดกับถนนศรีสมาน แถมอยู่ตรงข้ามกับห้างโรบินสันศรีสมานสะดวกสุดๆเลยค่ะ โครงการเป็น low-rise แปด ชั้นมีทั้งหมด สาม ตึกบนเนื้อที่ขนาด ห้าจุดห้า ไร่
ส่วนกลางที่นี่นะคะยังจัดเต็มให้กว่า สามสิบ กิจกรรม ไม่ว่าจะเป็น Live Active Play แล้วก็ Work นะคะ อยู่ที่นี่นะคะไม่ต้องออกไปไหนเลย เหมือนอยู่รีสอร์ทเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่ตึก A นะคะ ที่ตึก A เนี่ยจะมีล็อบบี้นิติบุคคล และก็เป็นพื้นที่ Co-Space ให้มานั่งทำงาน Meeting Room ห้องประชุมเบาๆได้เลยค่ะ
วันหยุดอยู่บ้านชิลๆอยู่ได้ทั้งวัน มาที่นี่เลยค่ะ ตึก B มีทั้งห้อง theater room ห้อง game room และห้อง kids club
สำหรับสาย health มาตึก C ได้เลยค่ะ ที่นี่นะคะจะมีโคโมจิมเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสระว่ายน้ำที่สามารถเช็ควิวได้รอบโครงการ ยังไม่หมดนะคะ มีห้อง co-kitchen สามารถมาปาร์ตี้กันได้ทั้งครอบครัวอ่ะอ่ะอย่าลืมนะคะ ที่นี่มีห้อง Health Station สามารถตรวจสุขภาพเบื้องต้นได้อีกด้วยค่ะ สาย health แนะนำตึก C เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสายลงทุนนะคะ ทางโครงการก็มีบริการของ Asset A Plus ที่ช่วยในเรื่องของการฝากขายฝากเช่าครบวงจร ผ่อนสบายๆ ปล่อยเช่าก็ได้อยู่เองก็ดี